สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยุ้ยป้าป้าค่ะ
ดิวอี้ค่ะ
ได้เวลามาดูความเคลื่อนไหววงการบันเทิงกับสะเด็ดบันเทิงแล้วค่ะ
เริ่มด้วยความมันในละครคาดเชือกค่ะ
รอชมฉากบู๊จัดหนักละครคาดเชือกจัดให้ค่ะ เหล่านักแสดงทุกคนเคลลี่ธนภัทรมิกทองระยะจักรจันทร์คำสิริ โบเมลดาและบิ๊กกฤษดาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอุ่นเครื่องความมันด้วยลีลาบู๊ของบุญสมและคู่หูรุ่นใหญ่ค่ะ
น้าทำอะไรอ่ะ
ต่อด้วยฉากวิวของปลัดธนูและคุณทองดี ดูจากชุดแล้วสาวๆบอกเสียงดังฟังชัดว่าดีดีค่ะ
ค่อนข้างจะบูเยอะครับ เพราะว่ามันเป็นการปูเรื่องนะฮะ เราเป็นนักมวยมันปูมันเนี่ยเราบูมันมาก
กางเกงก็สั้นแล้วยกขาขึ้นไปอีก
ใช่ครับผม
ผู้ชมคิดดูสิคะถ้าสมมติว่าเขาประพันเชือกปุ๊บเขาก็จะใส่กางเกงสั้นมากเสื้อไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็จะมี อะไรนะข้าวต้มมัดมาด้วยเออ
ข้าวต้มมัดเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ชุดนี้อึดอัดค่ะไม่ชอบ
ศึกระหว่างปลัดธนูและคุณทองดีไม่จบง่ายๆแน่ ส่วนบุญสมเองก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นในคุก ท่าทางจะเจอสุดยอดฝีมือครูมวยคาดเชือกเขาแล้วค่ะ รอติดตามในคาดเชือกคืนนี้กันด้วยนะคะ